เมื่อเห็นเช่นนั้นทำให้เจ้าชายสิทธัตถะกลุ้มใจมาก ซึ่งเป็นที่หนักใจแก่พระบิดาเป็นอย่างมาก พระราชาก็ทรงหาอะไรมาแสดงเพื่อที่จะให้เจ้าชายสิทธัตถะสบายใจขึ้น และเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีอายุพอที่จะแต่งงานได้ จึงได้จัดการให้แต่งงานกับเจ้าหญิงแสนสวยองค์หนึ่ง ซึ่งนี่ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งของชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะ และหลังจากนั้น มีอยู่วันหนึ่ง เจ้าชายสิทธัตถะ ก็ทรงนั่งรถม้าออกจากวังคาปิล่า อ๋อ เออนั่นใครอ่ะ
อ๋อ นั่นคือคนแก่ครับ อานี่หลีกไปหน่อยซิหลีกไปทางนู้น
อย่าไปไล่เขาเลย
พยายามจะเร็วมันไปไม่ค่อยจะไหว
สักวันหนึ่งฉันคงจะหนีความแก่นี้ไปไม่พ้นสินะ และในวันต่อมา ก็ได้เดินทางออกทางประตูด้านใต้ เดี๋ยวรถก่อน น่าอะไรอ่ะ
คนป่วยครับ เขาป่วยเป็นโรคติดต่อ ก็ไม่เห็นมีใครมาดูแลแล้วนี่ครับ
เออเป็นเอดส์
อ๋อสักวันหนึ่งฉันอาจจะต้องป่วยและต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ก็ได้ และ ในอีกวันหนึ่ง เจ้าชายสิทธัตถะ ก็ออกเดินทางโดยทางประตูตะวันตก เอ๊ะแล้วน่าอะไรอ่ะ
อ๋อพิธีฝังศพครับ เมื่อมีคนตายก็ต้องนำไปประกอบพิธีฝังศพนะครับ
อ๋อสักวันหนึ่ง ฉันคงจะหนีความตายไปไม่พ้น คนเราก็ต้องมีแก่ มีเจ็บ แล้วก็ตายเป็นธรรมดา ถ้าลองคิดดูให้ดีแล้ว ฉันเองก็อยากจะหลุดพ้นจากวิถีโคจรแบบนี้ แล้วก็อยากจะให้ประชาชนทุกคนหลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยแล้วจะมีวิธีใดๆบ้างนะ และสุดท้าย ก็ออกเดินทางโดยประตูทิศเหนือ เออ เดี๋ยวก่อน นั่นใครอ่ะ
อ๋อนักบวชครับ เพื่อจะค้นหาทางสงบจึงได้ออกจากบ้านไปอาศัยอยู่ตามป่าตามเขา ก็คือชีวิตของนักบวชนะครับ
อ๋อ ชอบเป็นผู้ที่ประเสริฐจริงๆ อ๋อ ฉันเองก็อยากจะทำอย่างเขาออกจากบ้าน และหาทางสงบในตัวเอง ถ้าหากทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้แล้วก็ ไม่ว่าสิ่งนั้นน่ะจะยากแค่ไหนก็ตาม ฉันก็อยากจะทำ สิ่งเหล่านี้รวมเรียกว่าทุกข์ทั้งสี่ ซึ่งทั้งสี่หัวข้อนี้ เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ และต่อมาอีกไม่นาน ก็ได้มีพระราชโอรสกำเนิดขึ้น ชอบเป็นเด็กที่น่ารักจริงๆเลย ฉันคงต้องไปหาหนทางสงบด้วยตัวเองซะแล้วล่ะ ก็เพราะเมื่อมีพระราชโอรส มีผู้สืบทอดราชสมบัติต่อไปนั่นเอง เจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อมีอายุครบยี่สิบเก้าพรรษา ก็ตัดสินใจที่จะออกบวช เอาละ ช่วยกลับไปบอกพ่อและแม่ด้วยนะว่า ไม่ต้องเป็นห่วงใดๆทั้งสิ้นนะเข้าใจไหมหืม
ครับ
อ้าวอย่าร้องไห้สิ เงียบซะ ตั้งแต่นี้ต่อไปฉันจะหาความสงบติดตัวของฉันเอง
เจ้าชาย
และ ต่อจากนั้นมา เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะบวช ก็ทรงเดินทางธุดงค์ไปเรื่อยๆ จนถึงปราสาทใหญ่แห่งหนึ่งณปราสาทแห่งนี้เป็นปราสาทใหญ่ที่มีชื่อเสียงมาก จึงทำให้มีนักบวชมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และในขณะนั้น เจ้าผู้ครองนครก็มองเห็นเจ้าชายสิทธัตถะพอดี
อืมดูท่าทางน่าเลื่อมใสเหลือเกินนะ นี่ช่วยไปพานักบวชหนุ่มผู้นั้นมาพบฉันทีนะ เป็นถึงเจ้าชายเหรอเนี่ย โอ้ไม่รู้จริงๆมิฉะนั้นคงจะดูแลให้ดีกว่านี้ เอ่อช่วยอยู่ที่นี่และสั่งสอนธรรมะให้แก่ฉันบ้างจะได้ไหมแล้วฉันจะแบ่งนครของฉันให้ท่านครองครึ่งหนึ่งแบบนี้ดีไหมล่ะ
ที่ออกมาเนี่ยก็เพื่อแสวงหาความสงบ ความคิดในเรื่องแบบนั้นน่ะไม่มีหลงเหลืออยู่ในจิตใจแล้ว
หา แล้วถ้าอย่างนั้นเออ
ก็จะขอเดินทางไปศึกษา เพื่อจะหาทางที่จะดับทุกข์ลงให้ได้
ประเดี๋ยวก่อนเถอะท่าน เมื่อเป็นเช่นนั้นหากวันใดที่สำเร็จกลับมาขอได้โปรดแวะที่นี่และช่วยสั่งสอนให้ด้วยเถอะนะอยากจะขอให้เอ่อท่านสัญญากับข้าจะได้ไหม ถ้าได้ก็จะขอบคุณมาก โอ้โอ้ขอบคุณท่านจริงๆ
หลังจากนั้นเจ้าชายสิทธัตถะ ก็ได้เดินทางไปหาอาจารย์ที่โด่งดังเพื่อที่จะเรียนเรื่อยมา แต่ไม่ว่าใครก็สอนให้เจ้าชายมีความพอใจหามีไม่ ดังนั้นจึงได้ตัดสินใจที่จะแสวงหาความรู้ด้วยตัวเอง โดยการนั่งสมาธิ และต่อมา ก็มีเหล่านักบวชอีกห้ารูปมาเป็นสาวกของเจ้าชายสิทธัตถะ โดยที่ทั้งห้ารูปนั้นก็เป็นกำลังสำคัญให้แก่เจ้าชายสิทธัตถะ ในขณะที่นั่งสมาธินั้น เจ้าชายสิทธัตถะ ได้บำเพ็ญทุกกริยา บางครั้งก็อดข้าว บางครั้งก็อดน้ำ แม้แต่ว่าในบางครั้ง ก็ยังหยุดลมหายใจเป็นเวลานานๆ
โอ้
โอ้
ตายแล้วเหรอเนี่ย
คงจะเป็นแบบนั้น
ฉันก็คิดอยู่แล้วว่าที่ทำแบบนี้คงไม่เกิดประโยชน์อันใดเป็นแน่
ก็เดี๋ยวก่อนดูนั่นสิ อ๋อ
ช่างเป็นผู้ที่อดทนจริงๆเลย
อืม
เวลาผ่านไปหกปี เจ้าชายสิทธัตถะ ก็ยังคงบำเพ็ญทุกกริยามาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อันใดขึ้นมาเลย ทำแบบนี้คงไม่ได้อะไร ทำไมถึงเป็นเช่นนี้นะ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่
พิณนั้นน่ะเมื่อดีดสายพิณแล้วก็จะบังเกิดเสียงอันไพเราะแต่ถ้าหากว่าสายพิณหย่อนเกินไปเสียงก็จะไม่เกิดขึ้นมาแต่ถ้าตึงเกินไปก็จะขาดตั้งระดับเอาไว้ตรงกลางน่ะจะดีที่สุด
อ๋อ หากสายตึงเกินไปก็จะขาด แต่หย่อนเกินไปก็จะไม่เกิดเสียง ตรงกลางถึงจะดี เข้าใจแล้ว เป็นแบบนี้นี่เองเรารู้แล้ว ต้องเป็นอย่างนี้นี่เอง
หืม
ฮะ
จะเลิกบำเพ็ญทุกกิริยาอย่างนั้นเหรอ
ฉันจะเปลี่ยนมาเดินสายกลางแล้วนะ
สายกลางอย่างนั้นเหรอ
การอดจนเกินไปไม่ต่างอะไรกับการฟุ่มเฟือยนั่นแหละ แล้วก็ การบังคับใจตัวเองมากเกินไป ก็ไม่สามารถบรรลุในสิ่งใดๆได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันตั้งใจจะใช้ชีวิตตามปกติกินตามปกติแล้วค่อยหาหนทางเพื่อที่จะเจอทางสงบต่อไป
ฮะ เอ๊ะ หมายความว่าอย่างไรกันนี้
ฉันก็ไม่เข้าใจ
แม่น้ำที่เจ้าชายสิทธัตถะลงอาบนี้ก็คือนรินจุลา เพื่อชำระล้างร่างกาย หลังจากนั้นก็ได้มีเด็กสาวที่มีชื่อว่านางสุชาดานำอาหารมาถวาย
เชิญค่ะ นี่เป็นข้าวอย่างดีแล้วก็ผสมกับนมอย่างดีที่เรามีอยู่ที่บ้าน เป็นยังไงคะ เชิญดูสิคะ เชิญค่ะ
เอาล่ะขอบคุณมาก ถ้าอย่างนั้นขอฉันก่อนละนะ
อืม